But you never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I hold you when things go wrong. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I'll be with you from dusk till dawn.
ตอนนี้กำลังเข้าไปดูหน้างานนะครับผมฮะ โอ้ บรรยากาศธรรมชาติอีกแล้ว <laughs> ธรรมชาติเกิน อันนี้เราก็อยู่ที่พัทยานะครับนี่ อันนี้เป็นข้างหน้าเป็นรถลูกค้านะครับกำลังพาเราเข้าไปนะฮะ สองข้างทางอุดมสมบูรณ์ดีครับ บรรยากาศอย่างนี้ครับทีมงานเราชอบนะครับโอ้โหแต่ออกไปหาของกินทีนึงนี่ตาเหลือกเหมือนกันนะครับเนี่ย เออเข้าใจแล้วทำไมลูกค้าถึงบอกอ๋อเดี๋ยว นัดไปที่วัดนะ <laughs> วัดยางใหญ่นะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขับพาเข้ามานะครับ เออ <laughs> อ่านี่ครับน่าจะเป็นตรงนี้นะครับผมจำหลังคาสีน้ำเงินนี้ได้นะครับ อันนี้อยู่พัทยานะครับโซนพัทยาเลยไม่ไม่ไม่ไกลจากหาดจอมเทียนมากนะครับ ตอนนี้กำลัง หาผังพื้นที่อยู่นะครับผมฮะ ตอนแรกลูกค้าจะเอายี่สิบ ยี่สิบสอง สี่สิบเอ็ดนะครับแต่ว่าดูพื้นที่มันเหลือเยอะเลยนะครับก็เลยเพิ่มเป็นยี่สิบห้านะครับความยาวเดี๋ยวกำลังดึงอยู่นะครับว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่
Rock the rock the funky beats, rock the rock the rock the beat, rock the rock the funky beats.
สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านเพียรพิทักษ์นะครับผมแถวแถวพัทยานะครับผมอะติดมอเตอร์เวย์เลยนะครับทางขวามือผมนี่นะครับตรงนี้ก็เป็นถนนมอเตอร์เวย์นะครับติดกันเลยนะวันนี้เราก็มาทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับซึ่งอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนี่นะครับว่าเราก็ตอนนี้ปูหญ้าแล้วนะครับแต่ก็ยังเหลืองานอีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นงานตะข่ายล้อมรอบสนามนะครับงานประตูโกประตูทางเข้านะครับเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นอย่างสุดท้ายนะครับผมฮะทีมงานเราก็ขมักเขม้นอยู่กับการปูหญ้านะครับเพราะว่าขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับสำหรับการทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับสนามนี้นะครับก็เริ่มทำตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็หญ้าเพิ่งมาเมื่อ เอ่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับพอมาถึงปุ๊บเราก็เข้ามาปรับพื้นที่นะครับแล้วก็เริ่มดำเนินการปูหญ้าเลยนะครับผมให้ดูสีเสานะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งสีนี้ก็เป็นสีแรกนะครับสีเขียวแบบ ออกแบบเป็นชาเขียวนะครับเออก็สวยเหมือนกันนะครับสำหรับสีนี้นะครับเพื่อนๆเผื่อใครจะเอาเป็นข้อมูลนะครับ สำหรับสนามนี้นะครับก็มีขนาด ยี่สิบห้า นะครับคูณ สี่สิบห้า นะครับ เป็นขนาดที่สามารถถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยสามารถเล่น เจ็ด คนได้เลยนะครับ จะเป็นผู้ใหญ่เนาะก็เล่น ห้า คนได้ หก คนได้นะครับ หรือถ้า ไม่ได้มีความฟิตมากอะไรเงี้ยเนาะก็ เจ็ด คนก็เล่นได้นะครับผมมันเต็มสนามเต็มพื้นที่แล้วเนาะจริงๆลูกค้าก็ถ้ามีพื้นที่คิดว่าน่าจะทำใหญ่กว่านี้นะครับ เพราะว่านี่ทางนี้ก็ชิดแล้วนะครับผมทางนี้ก็เกือบติดแล้วนะครับ เหลือไว้พื้นที่ให้ ใช้สอยนิดนึงแล้วก็มีการ support ด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับหญ้าสนามนี้นะครับ เราก็ใช้เป็นหญ้าเทียมรุ่นท็อปเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งหญ้าตัวนี้คุณสมบัติก็คือความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ช่างเมื่อกี้ช่างบอกว่าสนามนี้มันนุ่มเนาะ คือเนี่ยนะครับหญ้าจริงๆเนี่ยนะครับมันมันจะมีความแข็งนะครับ แต่พอโดนแดดนะครับโดนแดดเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีความนุ่มมากนะครับ อันนี้แดดนี่คือ ตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงแล้วนะครับ แดดถือว่า ไม่แรงนะครับ แต่หญ้าเนี่ยก็เนี่ยครับเริ่มที่จะอ่อนตัวนิดนึง แต่ตัวเนี้ย อายุการใช้งานเนี่ยนานมากนะครับ เราก็ให้ลูกค้าเต็มที่เลยนะครับสำหรับราคาสนามนี้ก็ไม่ได้แพงนะครับ ที่เราขายให้กับลูกค้าเนี่ยคือราคาพิเศษเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ให้หญ้าตัวท็อปนะครับจริงๆก็ให้หญ้าตัวท็อปทุกสนามเนาะเพราะว่าถ้าเรามีหญ้าตัวที่ดีที่สุดนะครับณตอนนั้นนะเราก็ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นคุณภาพโดยตรงที่มันจะสื่อออกมาหลังที่จากที่สนามเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งหญ้าตัวท็อปนี่นะครับ เมื่อทำสนามเสร็จออกมาแล้วนะครับ จะ สัมผัสได้เลยนะครับ ว่าหญ้าคุณภาพดีแค่ไหนนะครับผม ทีมงานเราก็กำลังดูเรื่องของการจัดหญ้านะครับ ซึ่งจะมีผลต่อรอยต่อนะครับรอยต่อเนี่ยเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อาจจะเห็นเล็กๆน้อยๆแต่พอใช้งานไปเนี่ยต้องไม่เห็นเลยนะครับ พอมันจะต้องกลืนกันไปนะครับเนี่ยซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะสำคัญมากนะครับผม หญ้าของเราเนี่ยคือ ตอนนี้นะครับ แค่ปูมาก็ตั้งแล้วนะครับ หญ้าเนี่ยนะครับ รุ่นที่เรามาเลือกใช้เนี่ยนะครับ แข็งแรงทั้งใบหญ้าแล้วก็ packing นะครับ เรียกว่า ปกตินะฮะบางทีใบหญ้าขาดนะครับ packing ยังแข็งแรงอยู่เลยนะฮะซึ่งอันนั้นอาจจะเห็นสังเกตได้เยอะมากนะครับ คือใบหญ้าขาดหมดเลยเหลือแต่ packing นะครับ บางบางที่นะครับ ก็มีที่ว่า backing ขาดนะครับ แล้วก็ เหลือแต่ใบหญ้าใบหญ้ายังทนอยู่เลยนะ backing ขาดผมก็เคยเห็นนะครับ แต่สำหรับ โรงงานที่เราเลือกใช้นี่นะครับ ก็เรียกว่าแข็งแรงทั้งตัวหญ้าแล้วก็ backing เลยนะครับเนี่ยครับหลังจากที่เราต่อหญ้าเสร็จก็เดี๋ยวจะมีการลงทรายนะครับ ลงเม็ดยางต่อนะครับ สนามก็จะนุ่มนะครับถามว่าตอนนี้นุ่มไหมคือตัวหญ้าเนี่ยให้ความนุ่มระดับหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าหญ้าเนี่ยนะฮะ ตัวที่เราเลือกมาเนี่ยให้ความนุ่มระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าจะพร้อมการใช้งานเลยเนี่ยลงทรายลงเม็ดยางจะดีที่สุดนะครับ แต่ว่าถามว่าถ้าไม่ลงทรายลงเม็ดยางเนี่ยได้ไหมนะครับ ก็ เห็นมีคนเอาไปวางไว้นะครับ แต่ผมบอกเลยไม่น่าจะเล่นได้นะเพราะใบหญ้ามันยาวมากนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยถ้าเราเตะไปนี่ก็ นะครับ มันก็จะ <laughs> เนี่ยติดรองเท้าแล้วนะครับ ผมนี่เป็นตรงกลางสนามพอดีนะครับ เราก็จะสั่ง หญ้าที่มีการทอเส้นขาวมาด้วยนะครับ เพื่อลดโอกาสการขาดของเส้นกลางนะครับนี่นะฮะ สำหรับงานไฟนะครับก็เหมือนกันทุกสนามคือเราจะเดินสายใต้ดินนะครับผม นี่นะครับอย่างที่เห็นนี่นะฮะ อันนี้เป็นสายไฟนะครับผมฮะเราก็เดินลงใต้ดินไปเลยนะฮะสำหรับสนามนี้นะครับลูกค้าก็ให้ทาสีท่อไปด้วยนะครับก็นี่นะครับจริงๆเป็นท่อ พี อี สีดำเนาะ ทาไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่แล้วก็ด้านข้างนี้ก็คือ เป็นระบบระบายน้ำของเรานะครับ ซึ่งเป็นท่อเมนนะครับ แล้วก็มีท่อระบายน้ำนะครับที่ต่อเข้าไปในสนามนะครับผมฮะ บางที่ก็วางระบบระบายน้ำไว้ในสนามทั้งหมดเลยนะครับแต่อันนี้คือ มีในสนามนะครับแล้วก็ท่อเมนอยู่ด้านนอกนะครับตลอดแนวข้างๆสนามนะครับผม การวางแต่ละแบบนะครับก็ต้องดูด้วยนะครับถ้าการวางด้านนอกอย่างนี้นะครับบางทีรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะ อาจจะเหยียบแตกได้นะครับเราก็ต้องหลบมุมดีๆเนาะแต่ถ้าเกิดวางไว้ในสนามนะครับถ้าวางไม่ดีนี่คือตันเลยนะครับระบบระบายน้ำใช้ไม่ได้เลยนะครับหลายที่เนี่ยเป็นกันเยอะมากนะครับที่ระบบระบายน้ำระบายไม่ดีเนาะเราก็ไม่รู้ว่าตอนที่ทำนี่เขาทำกันแบบไหนนะ ก็เจอปัญหานี้เยอะเหมือนกันนะครับเรื่องระบบระบายน้ำนะครับเพื่อนๆหลายๆคนไม่รู้นะครับว่าแผ่นหญ้านี่นะครับมันหนักมากนะครับคือมันเป็นม้วนนะครับหน้ากว้างนะครับสี่เมตรนะครับแล้วก็ความยาวเนี่ยก็แล้วแต่เนาะว่าเราจะทอมาตามความกว้างนะครับหรือตามความยาวของสนามก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะออกแบบนะครับม้วนหนึ่งนี่น้ำหนักเยอะมากนะครับเฉลี่ยแล้วก็ประมาณสามกิโลต่อตารางเมตรนะครับสำหรับ น้ำหนักของหญ้าเทียมสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ แต่ถ้าเป็นหญ้าจัดสวนนะครับน้ำหนักก็จะเบาลงไปอีกนะครับอยู่ประมาณโลครึ่งถึงสองโลประมาณนี้นะครับสำหรับหญ้ารุ่นที่เรานำเข้ามาขายนะมันมีหลายรุ่นเนาะเพื่อนๆนี่นะครับดูโคมไฟนะฮะสำหรับสนามนี้เนี่ยจัดไปเลยครับตรงกลางสี่นะครับ แล้วก็ต้นมุมนะครับต้นมุมนู้นนะครับสองโคม เนื่องจากว่าสนามเนี้ยมีเสาแค่ด้านข้างเนี่ยแค่ สี่ต้นนะครับก็เลยต้องอัดไฟตรงกลางค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็พามาดูสนามนี้นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งสนามนะครับที่เรียกว่าสวยงามเลยนะครับแล้วก็เป็นสนามที่น่าจะมีประโยชน์สำหรับเด็กๆเนาะแล้วก็พัฒนาทั้ง ทางด้านร่างกายจิตใจนะครับหลายๆคนนะครับเด็กหลายๆคนนะครับอยากเล่นกีฬานะครับแต่ว่าอาจจะอุปกรณ์ไม่พร้อมนะครับแต่สำหรับที่นี่นะครับก็เรียกว่าลงทุนสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเกือบสองล้านนะเนาะสนามหนึ่ง สำหรับใครที่อยากรู้ว่าจะสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมใช้ราคาเท่าไหร่ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับเพราะว่ามันแล้วแต่ความกว้างความยาวเนาะก็มีราคาตั้งแต่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับจนไปถึงสามล้านบาทเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองติดตาม ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับมีทั้งสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่มนะครับแล้วก็กลางแจ้งนะครับสำหรับสนามนี้นะครับเมื่อเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหนจะนุ่มขนาดไหนก็รอติดตามกันต่อไปนะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะครับเราจะพาไปที่สนามไหนต่อติดตามกันต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา โอ้ จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม